คะแนนรพสตอันแกงเหนือเมื่อคะแนนนางใสนอ
เจ๊น้อยมื้อนี้บ่ได้จัดกินโซ่ในที่ราชคำ
เอาขึ้นมาหรือยังคุณหมอ
<laughs> ครับแม่น้อยมื้อนี้บ่ได้จัดรายการกินโซ่ในที่ละครับ <laughs> ครับ
หมอวีก็พออยู่ใส่นอ
ข้าวผัดครับ
ขึ้นมาหรือยัง เราพอแล้วพอน้องอาของวัดป่า เอาตั้ง ตั้งคณะรพสต
ต้มปลาครับมีแต่แนวแซ่บๆ
แก่งเหนือเขาเด้ออันนี้คุณหมอวีแล้วก็พอใช้นอมา
เหลือกับพ่อปลาบ่ได้ซิม
อ่าพอ พยายามเบิ่งในเรื่องเด้อปัญหาหมอวีกับพอมันมา
แม่นครับของหวานมะเงาะมะเงาะเงาะเสื่อม นี่เขาเขาต้ม ไอติมก็มีได้เนี่ยพอที่เอามาอย่างมะฮุ่งบ่มะฮุ่งสุก เอาหมูหมูตุ๋นกัน หมูตัวนี้ซิม
เออข้างในหมูข้างน้ำเป็ดเลยค่ะ
อืมตัวนี้หมูตัวนั้นเป็ด
อิ่มแล้วพี่น้อง พ่อกันเมื่อไหร่
จับน้ำจิ้มมาน้ำหอม <laughs> ใน หมูตุ๋นครับเป็ดตุ๋นน้ำกัน นี่เป็ดตุ๋น
เฮ้ยเพื่อน
พอพอคุณยายจันยาโสภาเวช ครับ อ่านพอคุณยายนิคมที่ติดมาหาอ่านพ่อผู้ลงทั้งไข่นะ อ่าทั้งไข่มา
เอาเป็ดตุ๋นเอาหมูตุ๋นก่อนนะครับจึงเป็ดตุ๋น
เดี๋ยวตั้งใจมหาชมเดี๋ยวตั้งทั้งไข่
เอาเลยเอาเลย กระเพาะปลาพะยังหลายยังจัดการเลย
แซ่บครับแซ่บหมูหมูตุ๋น เอาเป็ดตุ๋นนะ
เอาพอจะเด็ก ฮะ พอให้เจ้าโต๊ะหนึ่งเจ้าจะขาพอโต๊ะกันเด้อตั้งไข่ โต๊ะหนึ่งพ่ออยู่บอก เขาจะ เอาซิไปให้เจ้าสองโต๊ะพ่ออยู่บอก ไอ้สองโต๊ะตั้งไข่เนี่ยให้มันมองไปยืนยืนอยู่หันให้เจ้าสองโต๊ะของเราพอสตเด้อ
กินข้าววัดพิษนะครับมื้อนี้กฐินแล้ว เพิ่นจัดให้แม่น้อย โตหนึ่ง ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ห้าคนสุดท้ายแล้วผู้กองไล่มาเด้อ เอาไว้ให้ผู้กองจะล่ำเนี่ยฟังตั้งถ่ายผู้แบบที่ปากถนนน่ะเอาไว้ผู้กองจะล่ำ
เฮ็ดไปคู่กัน ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube จักตัวใดสิผ่านกว่ากันก่อนกัน YouTube ข่อยก็บ่ธรรมดาเลย ไลฟ์สดนี่คนเบิ่งสามสิบเลยเนาะ คนเขามาเบิ่งสามสิบน่ะ ถ้านาทีหนึ่ง มันก็เป็นสามสิบ สามสิบนาที ถ้าสองถ้าเขาเบิ่งสองนาทีก็เป็น ชั่วโมง
บ่แม่เอาเลยเอาเลย ไอติมมันมันละลาย
อืม พอดีเอาอยู่บนน้ำแข็ง
เป็นหยัง
เขาบ่ให้ทำเนี่ย <laughs> คนละวัดเนี่ยครับคนละมือพร้อม <laughs> คนละวัดที่ จะให้ก็ให้บ่ให้ <laughs> คนซื้อเนาะ
คนสิบ่อยากได้ปานใดเราน่ะ
อืม
เพราะว่าได้ร้อยเดียว
เจ้าสิให้ข่อยก็เอานะไอ้หน่วยคนซื้อเออคนซื้อ เออ
เอา
ข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่ตัวนะข่อยบ่ตัวนะ <laughs> เออเจ้าจะให้ก็ได้บ่ให้ก็ข่อยก็บ่เอากัน อืม เขาเบิ่งบัตรประชาชนนำบ่บ่ บ่เบิ่งซ้ำ ครับ เจ้าตัว
เอาคุณหมอมีสองโต๊ะเด้อ พ่ออยู่สองโต๊ะ อ่าพ่ออ่าโอเคนะครับสองโต๊ะต้องถ่ายละ สองโต๊ะถ่ายละให้ท่านรพสต
ได้นะ
ในส่วนของโต๊ะ
เอาพอดีพอดี พอดีแก้วแก้ว
ถ่ายสุด ไปทั้งสีปากถนน
แก้วมาพ่อน้ำพ่อเหรอ
ขอให้ไว้ให้ผู้กองไปรับก่อน
เอาน้ำแข็งอีกบ่หน่อย
เอาไว้ผู้กองไปรับซะก่อนพอดีเรียนเบิ่งไว้ซะก่อนเด้อ
ไอ้หน่อยปลาลัดล่วง
นักเรียนเฮา อยู่ใส่
อาจารย์สาวเราเราสันเข่าเราบ่ละ <laughs> เออ เอออาจารย์
นักเรียนมานี่มาดูว่านักเรียนนักเรียนมานี่มานักเรียนทุกคนเนาะ มานี่มานี่งานหากันนี่มา นักเรียนมานี่ ไปที่โต๊ะไหน ไปยืนยังไม่ดี ไปยืนไปยืน
แซ่บเนาะมีแต่แนวแซ่บๆบ่ทันได้ซิมกระเพาะปลาอยู่ข่อยบ่ได้ซิมกระเพาะปลา
อ๋อนั่งเลยท่านี่ล่ะ
อ๋อเออ เจ้าสิกินบ่นี่ข่อยสิเทให้
บ่บ่กิน
บริหารให้เขาเด้อ
เจ้าน่ะถือเอา
บ่นะข่อยกินโลดแล้ว
อ่า อ่าโตหน่อยโตเจ้า
นี่นี่เดียวนี่
ท่านท่านนี้พ่อนั่งเอา
สิงโตนี่ก็แซ่บ
เห็นว่าข่อยสินั่ง
ว่าเขาคั่วต้องสีอะจ้ะ
เห็นว่าข่อยสินั่งทาอยู่นี่จะบอกลูกน้องมากินเดียว
บ่บ่เป็นค่ะ
เห็นว่า ข่อยสิบอกข่อยสินั่งทาอยู่นี่ให้เขาเขามาหาข่อย
ก็อยู่เนาะ
นี่นะครับเขาทอดปลาท่องโกอยู่
เล็กน้อย
ให้เล็กน้อยให้เขามากิน เล็กน้อยทอดก็มาทอดโรงทาน
โอ้ไปไปเปลี่ยนเขาคือกันจะเก็บถ้วยทอน
เออ
อ่าของของทางของอ่าโยมทางรัฐอยู่ไหน
เอาถ้วยก็จาน
ยังไม่เสร็จใช่ไหม อ่ายังไม่เสร็จงั้นรอแป๊บหนึ่งรอ เอามารับดูให้หน่อยอ่ามันมีสองโต๊ะของโยมบางทัดกับของโยม
เจ้ามานั่งถ่าน้ำข่อยแน่ข้าวหนึ่งข่อยจะเสียอายเลย
อายหยังอันนี้ซูเปอร์เจออยู่นี่
บอกเล็กหน่อยมาเร็วๆด้วยท่าน
ไปดูให้หน่อย ไม่ไม่ไปเลย
บอกบอกพาให้เล็กหน่อยมาอยู่ครับ เรียนเล็กหน่อยผมว่า
อ่าคุณโยมโต๊ะแม่ออกจะได้มีโต๊ะเจ้าภาพอยู่คุณเด้อเพิ่นมาพี่น้องกันบอกนั่งกันบอกอ่าให้รถอ่านั่งนั่งอ่าคณะของกยอ แม่ธนพรนั่งรถโต๊ะเจ้าภาพ ลืมถ้วยนี่อาจารย์ประสงค์ อันพญฤทธิ์ พญฤทธิ์ นั่นล่ะโต๊ะนี้เอาไว้ให้ของ โต๊ะนี้บอกให้ผู้กองฮิรัน เดี๋ยวนักเรียนเขาสิมาอยู่ให้นักเรียนเขาสักก่อนนักเรียนก่อน ครับโต๊ะนี้ให้นักเรียนเป็นโต๊ะให้ผู้กองฮิรันเพราะว่าเรายังกันยากอยู่ มาบ่ได้กินข้าวขนาดเพิ่นก็บ่อยากมาเด้ นักเรียนเขามาเบิดแล้วบอกคือว่าไปเอิ้นมาให้มันเบิดนี่เอาเร็ว จะมาเบิดแล้วบอก คือว่าไปเอิ้นเพิ่นมาให้มันพร้อมกัน เร็วไอ้สองโต๊ะนี่